คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับจากช่องเก็งหวยล๊อตเตอรี่157นะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาพบกันนะสรุป2ตัวล่างนะครับ เพื่อให้แคบเข้านะครับหลังจากที่จัดไว้แล้วในวันก่อน ในคลิปที่แล้วจัดไว้แบบนี้นะคละกัน มีเลขอยู่5ตัวคละกัน นะซื้อกลับไปกลับมานะฮะ สำหรับชุดนี้ก็จะ วางหลักนะจะวางหลัก นะโดยใช้ข้อมูลเดิมนะ ข้อมูลเดิมก็คือ นะสถิติ ตั้งแต่วันที่16กรกฎาคม16กันยา16พฤศจิกา16มกราแล้วก็งวดต่อไปวันที่16มีนานะครับ นี่ดูสูตรมีอยู่5สูตร นะครับ มาดูสูตรที่ วิ่งตรงมาตรงหลักนะ คือ งวดที่ออก8 3นะ8 3นี่ตรงหลัก8 3นี่มาตรงหลักตลอดนะแล้วก็3 2มาตรงหลัก10ตลอด3ตามนี้นะครับ มาดูนะสถิตินะครับ งวด16กรกฎาคมออก1 5ได้2 1 16กันยา ให้3ออก3 7 16พฤศจิกาให้8 8 3 3 8ออก3 8 17มกราให้2 3 2 3 3ออก2 3นะครับ ทีนี้งวดต่อไปที่จะถึงนี้นะ16มีนา68มีให้8 5 6 3 9มีเลข5ตัวนะ เลขไม่ซ้ำเลยนะครับก็จะมาจัด เป็นหลักหน่วยหลักสิบนะ หลักหน่วยก็ดูที่เลข8 3นะ8 3 9เพราะนั้น9ควรจะมาอยู่ในหลักหน่วยตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้8 3 5หลักหน่วยอีกตัวก็ควรจะมาอยู่ที่นี่นะฮะเลข5นะครับ ส่วน ดูที่ วิ่ง3 2นะ3 2 6นะ3 2 6 6ก็ควรจะมาอยู่เป็นหลักสิบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ยังเป็นห่วงสถิติงวดนี้อยู่นะ เพราะออกมาเป็นงวดที่5 1 2 3 4 5นะงวดต่อไปเป็นงวดที่5เพราะฉะนั้น ก็จะเก็บมาด้วยนะเก็บมาด้วยก็จะมาวางหลักเอาไว้ อีกตัวหนึ่งเป็นหลักหน่วยนะ ก็สรุปนะ สรุปหลักสิบนะ มีเลข6หลักหน่วย มี9มี5มี8นะครับ ถ้าตัวเดียวนะตัวเดียวก็คือ เลข6น่าจะเด่นที่สุดนะครับ ตัวเดียวเลข6น่าจะเด่นที่สุดนะครับ ต่อไปก็จัดชุดเลยนะครับวางหลักนะ จัดชุดวางหลักไปนะครับ ตาม นี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดที่เด่นก็คือ จะขึ้นต้นด้วย6นะลงต้นด้วย9 5 8นะครับ6 9 6 5 6 8นะนั่นคือเด่นนะครับ 69 65 68เป็นตัวเด่นนะครับ ต่อไปตัวที่จะเป็นตัวรองลงมาก็คือ มี63 66นะครับนี่คือชุดเด่นนะครับ ต่อไปเป็นชุดรองนะครับ เป็นชุดรองก็ขึ้นต้น ลงท้ายด้วย9ลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย8นะฮะ ก็จะมี39 59 89 99นะฮะ ต่อไปลงท้ายด้วย5นะฮะ35 85 55 95นะครับ ต่อไปลงท้ายด้วยเลข8นะครับ38 58 88 98นะ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ชุดเด่นมี69 65 68นะครับ 63 66 ชุดรอง39 59 89 99 35 85 55 95 38 58 88 98นะครับ ก็สีแดงก็จะเป็นตัวที่ เด่นที่สุดนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การนำเสนอก็เป็นเพียงสถิตินะที่ออกมาจริงนะครับแล้วก็ เราบวกเลขในตำแหน่งนะที่มันมาจริง และ ไม่ได้ตั้งเลขขึ้นมาใหม่ไม่ได้สมมุติเลขขึ้นมาใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะถูกหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับของฉลากนะครับจะจับได้มาตัวไหนแต่สถิติมันเป็นอย่างนี้นะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยล๊อตเตอรี่157ด้วยนะครับ สวัสดีครับ